เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึง Blake Griffin ค่ะ ที่เข้ามาร่วมทีมกับ Brooklyn Nets หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีคำถามว่าเข้ามาได้อย่างไร ขั้นตอนเป็นอย่างไร และเมื่อเข้ามาจอยกับทีม Brooklyn Nets แล้วเนี่ยเขาจะมีประโยชน์ส่วนไหนบ้างให้กับทีมมากน้อยแค่ไหน
ครับ
วันนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยครับเราเคยรายงานว่า
อืม
Blake Griffin เนี่ยมีการเจรจากับ Detroit Pistons ขอจบสัญญาหรือว่า buyout หลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าคำว่า buyout เนี่ยมันคืออะไร
อืม
คำว่า buyout เนี่ยครับอยากจะให้เพื่อนๆคิดถึงการหย่าร้างครับ สมมุติว่าจะมีการหย่าร้างเกิดขึ้นเนี่ยคู่สามีภรรยาเนี่ยต้องมีการพูดคุยตกลงกันว่าจะรับทรัพย์สินกันยังไงจะดูแลเลี้ยงบุตรกันยังไงกรณีนี้ก็คล้ายๆกันครับ
อืม
การ buyout คือการที่ทางทีมตกลงกับทางผู้เล่นครับ มาหาข้อตกลงกันครับว่าจะจบที่เท่าไหร่ และเมื่อมีการเจรจาเกิดขึ้นครับ ทั้งสองฝ่ายมีการเห็นพ้องต้องกัน
อืม
นั่นคือสิ้นสุดการ buyout ครับ แต่มันจะมีอีกหนึ่งคำครับที่เพื่อนๆแฟนบาสเนี่ยน่าจะต้องได้ยินนั่นคือคำว่า waive
อืม
คำว่า waive ก็คือการจบสัญญาเหมือนกันครับ แต่มันจะแตกต่างกันนิดนึงครับคำว่า waive นี่คือทางทีมเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับนักกีฬานะครับ มันเป็นข้อตกลงตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญาเลยครับ ยกตัวอย่างอย่างควินคุกในฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีสัญญานะครับ แต่เป็นสัญญาที่ไม่ได้การันตีทั้งหมด มันจะมีช่วงเวลาครับ สมมุติว่าก่อนจะถึงวันนี้ ถ้าเกิดทางทีมเนี่ยมีการ waive ทิ้งไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องสัญญาก็จะไม่การันตีก็จะจ่ายแค่ช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลแบบนี้
ค่ะ
นี่คือสัญญาที่ไม่ได้การันตี แล้วมีการ waive กันเกิดขึ้น หรือจะเป็นอย่างในกรณีของ Brooklyn Nets ครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างของอีมานชัปเพิร์ด
ค่ะ
อังเดรโรเบอร์สัน นอร์เวนเพลเนี่ยนะครับ ทั้งสามคนเนี่ยเข้ามาในสัญญาที่ไม่ได้การันตีนะครับ และทางทีมเนี่ยก็ได้ waive สัญญาเป็นที่เรียบร้อยแต่ที่พวกเรายังเห็นอยู่เนี่ยอย่างอังเดรโรเบอร์สันหรือจะเป็นอย่างอีมานชัปเพิร์ดเนี่ยเขาเข้ามาในสัญญา
อืม
สิบ วันนะครับ อันนี้คือไม่ได้การันตีเช่นเดียวกัน ความแตกต่างของคำว่า waive กับคำว่า buyout เนี่ยนะเพื่อนๆดูสัญญาของนักกีฬาครับ
อืม
อย่างกรณีของ Blake Griffin เนี่ยโอ้โหมูลค่าสัญญากว่า ห้าสิบหกสิบ ล้านเหรียญนะครับ แต่ในกรณีของคำว่า waive เนี่ย
อืม
มักจะเกิดขึ้นกับนักกีฬาที่สัญญามูลค่าน้อยๆ แล้วก็ไม่ได้การันตีครับ
ทีนี้ตุนเชื่อว่าแฟนๆบาสเนี่ยก็อยากจะรู้ค่ะว่า Blake Griffin ที่มาอยู่กับ Brooklyn Nets เนี่ยเขามาอยู่ด้วยสัญญาอย่างไร และ Brooklyn Nets ในทีมที่มีเพดานเงินเนี่ยเกินแล้วค่ะ ต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ย แล้วเขายังเอาตัว Blake Griffin เนี่ยเข้ามาได้อย่างไรและเมื่อต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยทำไมเจ้าของทีมยังถึงเอาตัว
อืม
Blake Griffin เข้ามาอีกค่ะ
ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากครับ เรามาดูสัญญาที่ทาง Blake Griffin เนี่ยเขาเจรจา buyout กับทาง Pistons เนี่ยครับ สุดท้ายตัวเลขเนี่ยมาจบอยู่ที่
อืม
ห้าสิบหกจุดห้า ล้านเหรียญครับ หรือพูดง่ายๆคือทาง Pistons เนี่ยจะต้องจ่ายสัญญาที่เหลือตกลงกันเจรจากันเรียบร้อยแล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ในส่วนของ Blake Griffin เนี่ยก็ต้องยอมเสียเงินมูลค่าประมาณ สิบสามจุดสาม ล้านเหรียญนะครับ หรือ สี่ร้อย ล้านบาทในการจบสัญญาเป็น free agent ครั้งนี้ และเขามาร่วมทีม Brooklyn Nets ด้วยสัญญาขั้นต่ำนะครับ หนึ่ง ปี นึ่งจุดสองสอง ล้านเหรียญ จริงๆ ในส่วนนี้เนี่ย Blake Griffin เขามีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับใน เอ็น บี เอ
ค่ะ
ควรจะต้องได้สัญญาขั้นต่ำที่มากกว่านี้ครับ แต่นี่คือการเจรจาระหว่างทาง Brooklyn Nets และก็ Blake Griffin เอง Brooklyn Nets เนี่ยสามารถจ่ายให้ได้เท่านี้เนี่ยครับจะเอาหรือไม่เอาอยู่ที่ตัว Blake Griffin พอพูดแบบนี้แล้วดูเหมือนสัญญามูลค่ามันน้อยนิดเหลือเกินแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตลอดชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ทั้งหมดของ Blake Griffin เนี่ยรวมก้อนที่ทาง Pistons เนี่ยจะต้องจ่ายให้กับเขาแล้วเนี่ยเขาทำเงินจากการเล่น เอ็น บี เอ ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้า
อืม
ล้านเหรียญนะครับหรือกว่า เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อยล้านบาทเนี่ยครับมันมหาศาลมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องเงินเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องรองแล้วเขามุ่งหน้าเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงเลือก Brooklyn Nets ครับเพราะว่า Brooklyn Nets เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งทีมเลยนะครับที่กำลังมีลุ้นแชมป์มากๆเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเต็มไปด้วยพรสวรรค์ในการทำแต้มเนี่ยมากมายเลยแต่การเข้ามาแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอย่างที่แอดมินตูนเขาถามเนี่ยว่าโหเพดานเงินเกินเส้นภาษีและต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยกว่า
อืม
เก้าสิบหก ล้านเหรียญเนี่ยถ้าเข้ามาได้ยังไงเข้ามาร่วมทีมได้ยังไงคำตอบก็คือทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีข้อยกเว้นนะครับในการเอาผู้เล่นเข้ามาในสัญญาขั้นต่ำแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้ถ้าทีมมีพื้นที่ว่างของผู้เล่นก็คือเอาเอามาลงได้เลยและคำถามที่ว่าเจ้าของทีมเนี่ยจะ happy หรือเปล่าเพราะว่าเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันจะไปแบกเรื่องภาษีฟุ่มเฟือยที่มันจะต้องมากขึ้นจะมากขึ้นแค่ไหนไม่รู้แต่มันมากขึ้นแน่นอนครับคำตอบก็คือเขาไม่
อืม
happy หรอกครับต่อให้เขาเป็นมหาเศรษฐีแค่ไหนก็ตามเนี่ยไม่มีใคร
ค่ะ
happy ที่จะต้องมาจ่ายเงินทิ้งแบบนี้ถ้าสมมติเป็นทีมที่ไม่ได้มีลุ้นแชมป์แต่ในกรณีของ Brooklyn Nets เนี่ยเป็นทีมที่กำลังมีการลุ้นแชมป์ครับอย่างที่บอกถ้าเกิดเอาผู้เล่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางทีมมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์มากขึ้นเนี่ยไม่
อืม
happy ยังไงก็ต้อง happy ครับยังไงก็ต้องพร้อมจ่ายเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเห็นแสงรำไรจะถือถ้วยเนี่ยถ้าเกิดต้องจ่ายได้ก็ต้องจ่ายครับโจเซฟไซเนี่ยคือเจ้าของทีมเขามีมูลค่าสินทรัพย์นะครับกว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญนะครับเขาซื้อทีมมามูลค่า
อืม
สองพันสามร้อย ล้านเหรียญถ้าสมมติว่าทีม Brooklyn Nets เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยโอ้โหทีมของพวกเขาเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นมากมายเลยครับ
โอ้โฮมูลค่าเขาอัปเกรดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการขายของที่ระลึกการขายเสื้อแข่งต่างๆเนี่ยแม้ว่าจะต้องแชร์กับทาง
ค่ะ
เอ็น บี เอ แม้ว่าจะต้องแชร์กับทางผู้เล่นเป็นเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามเนี่ยแต่ณวันสุดท้ายถ้าสมมติว่าเขาตัดสินใจที่จะขายทีมครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับซื้อทีมมา
เออ
สองพันสามร้อย ล้านเหรียญเนี่ยในอนาคตข้างหน้ามูลค่าอาจจะกระโดดไปเป็น สี่พัน ห้าพัน ล้านเหรียญก็เป็นได้ถ้าเกิดเขาคว้าแชมป์ได้เหล่านี้นะครับคือเหตุผลเบื้องลึกครับว่าทำไมเจ้าของทีมเนี่ยถึงต้องพร้อมจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยเพื่อให้ทีมเนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์ครับ
ค่ะ เห็นภาพเลยนะคะทีนี้ค่ะ
ครับ
หลังจากที่พวกเราเนี่ยเห็นผลงานของเขานะคะ ในชุด Detroit Pistons กว่า ยี่สิบ เกมในฤดูกาลนี้ก่อนที่จะ buyout แล้วก็มาร่วมกับ Brooklyn Nets เนี่ยค่ะ ยังดูภาพไม่ค่อยออกเลยค่ะ ว่าตัว Blake Griffin เนี่ยจะมาเสริมในส่วนไหนของทีมบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากขอเล่าสภาพร่างกายของ Blake Griffin สักหน่อยครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะครับย้อนกลับไปสองฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นฤดูกาลแรกที่ทาง Blake Griffin เนี่ยเขาสามารถเล่นได้เต็มๆเลยนะครับกับ Detroit Pistons หลังจากที่ trade มาช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบแปด เนี่ยแหละครับ เชื่อไหมครับว่าในฤดูกาลนั้นเนี่ยผลงานของ
อืม
Blake Griffin นี่คือสุดยอดมากๆนะครับ
ค่ะ
การทำแต้มเฉลี่ยของเขานี่คือมากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ เลยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า แต้มต่อเกม เขาสามารถเข็นเอา detroit Pistons เนี่ยเข้าสู่
อื ม
Playoff ได้อะไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ และตัวเขาเนี่ยก็สามารถติด All เอ็น บี เอ ทีม สาม ด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับในในในจุดนี้ต้องชื่นชม Blake Griffin จริงๆ แต่พอฤดูกาลนั้นเนี่ยกำลังจะจบ เขามีอาการบาดเจ็บที่เข่าครับ เขารู้สึกปวดปวดตลอดเวลาเลย ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันเลย
อืม
รวมไปถึงพลาดการลงสนามในเพลย์ออฟรอบแรกในช่วง สอง เกมแรก แต่เขาตัดสินใจลงในช่วงสอง
ค่ะ
เกมหลังครับในการเจอกับ Milwaukee Bucks ถ้าทุกคนจำได้ สุดท้ายเนี่ยโดน Milwaukee Bucks กวาดเรียบเลยครับ สี่ศูนย์ หลังจากจบฤดูกาลนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ตัดสินใจผ่าตัดครับรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายครับตอนนั้นไม่มีรายงานนะครับว่ามันเป็นที่เส้นเอ็นมันเป็นที่เอ็นไขว้หน้าหรือมันเป็นที่คือเขาไม่ได้รายงานครับแต่มีการผ่าตัดซ่อมแซมเส้นเอ็นที่มันเหมือนจะมีการบาดเจ็บเนี่ยนะครับหลังจากที่ผ่าตัดครับเข้าสู่ฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองเขาลงทำการแข่งขันได้แค่
อืม อืม ค่ะ
สิบแปด เกมเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องผ่าตัดซ้ำครับที่เดิมเลยครั้งที่สองหลังจากนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับการเล่นของ Blake Griffin อย่างที่แอดมินตูนพูดว่าในฤดูกาลนี้ลงไปได้ ยี่สิบ เกมเท่านั้นเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเขายัดห่วงเลยตั้งแต่ธันวาคมปี
อืม
สองพันสิบเก้า
ค่ะ
การยิง field goal จำนวนนาทีในการลงสนามพลังในการกระโดดพลังในการชนต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันหายไปหมดเลยพูดง่ายๆคือ lower body ของเขาเนี่ยครับโดยเฉพาะเข่าซ้ายของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับอยากให้เพื่อนๆดูภาพนี้นะครับดูในช่วงที่เขาอยู่กับ
ค่ะ
แอล เอ Clippers เนี่ยมีการยัดห่วงเป็นพันครั้งครับ
ค่ะ
แต่พอย้ายมาอยู่กับ Detroit Pistons เนี่ยจากท้ายฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ครับจนถึงตอนนี้
อืม
ยี่สิบ เกมในฤดูกาลนี้เนี่ยกับ Detroit Pistons ทั้งหมดแค่ ห้าสิบห้า ครั้งเท่านั้นนะครับการยัดห่วงของ Blake Griffin ถือว่ามันหายหวบไปเลยจริงๆครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมหลังๆเนี่ยค่ะเขาถึงพยายามยิงสามคะแนนมากขึ้นค่ะการพยายามยิงสามคะแนนของเขาเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะคะที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นการรอพักบอลแล้วก็จ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่า
อืมใช่ ใช่ครับ สิ่งที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ทาง Blake Griffin เนี่ยน่าจะเสริมให้กับทาง Brooklyn Nets ได้ เพื่อนๆมองอย่างนี้นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ย
อือฮึ
การเล่นต่างๆภายในทีมของ Brooklyn Nets เนี่ยค่อนข้างลงตัว Big Three ของเขาไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนไครีเออร์วิง kevin durant ทั้งสามคนตอนนี้ค่อนข้างเข้าที่กันมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่า
ค่ะ
เค ดี นี่กำลังบาดเจ็บอยู่แต่เจมส์ฮาร์เดนกับไครีเออร์วิงเนี่ยลงตัวมากๆแต่ไม่ว่าจะลงตัวยังไงก็ตามครับทาง
อืม
Brooklyn Nets เนี่ยก็ยังต้องการผู้เล่นตัวใหญ่ผู้เล่นตำแหน่งสี่โดยเฉพาะตำแหน่งสี่ power forward อย่าง Blake Griffin เนี่ยแหละครับเขาสามารถขยับไปเป็นผู้เล่นตำแหน่งห้าหรือว่าเซนเตอร์ในฐานะ
อืม อืม
small ball ก็ได้นะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยผลงานต่างๆทีเด็ดของ Blake Griffin เนี่ยมันหายไปค่อนข้างหมดแต่ในฐานะตัวสำรองตัวบทบาทสำรองแบบนี้เข้ามาเสริมทีมลักษณะแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าเขายังคงทำได้ครับตอนนี้เรายังไม่พูดเรื่องการ
อืม
trade นะครับเชื่อว่าทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็กำลังมองหาการ trade เพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดมองถึงผู้เล่นตัวใหญ่หลักๆในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยชัดเจนครับนั่นคือดีอังเดรจอร์แดนกับเจฟกรีน
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราเห็นเจฟกรีนเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่นห้าตัวแรกยืนตำแหน่งเซนเตอร์เป็น small line up แต่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขาบาดเจ็บแล้วก็ได้นิโคลัสคลักสตันเนี่ยครับเข้ามาเสริมแล้วก็ทำได้ดีถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆและก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่านิโคลัสคลักสตันเนี่ยจะทำได้ดีขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ Blake Griffin เนี่ยมีแต่นิโคลัสคลักสตันเนี่ยไม่มีนั่นคือประสบการณ์ครับ
อืม อืม อืม
เพื่อนๆลองมองแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเข้าสู่เพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยประสบการณ์ของ
ค่ะ
Blake Griffin เนี่ยจะเหนือกว่านิโคลัสแคลกสตันแบบชัดเจนมากๆ แม้ว่าในการแข่งขันเพลย์ออฟของ Blake Griffin จะมีประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสาม เกมเท่านั้นก็ตามเนี่ยแต่ ห้าสิบ กว่าเกมเนี่ยมันมีค่ามากๆนะครับเขาสามารถเข้ามาเสริมได้หมดเลยครับ การเล่นร่วมกับดีอังเดรจอแดนเนี่ยเขาก็เคยเล่นร่วมกันมาตั้งแต่สมัยที่อยู่กับ แอล เอ Clippers รู้ทางรู้ใจรู้ตำแหน่งว่าควรจะต้องทำยังไง นี่คือสิ่งที่ Blake Griffin เนี่ยเขามี และแม้ว่าเขาจะต้องเข้ามาเป็นสำรองให้กับดีอังเดรจอแดนหรือจะเป็นเจฟกรีนก็ตาม หรือในบางครั้งอาจจะขยับขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกก็ได้ถ้าเกิด สอง คนนี้บาดเจ็บ เชื่อว่าเขาทำได้หมด ปัจจุบันนี้เขาไม่ใช่ option แรกเขาไม่ใช่ option สอง
ค่ะ
รวมถึงไม่ใช่ option สาม ด้วย ดังนั้นเนี่ยความกดดันในการเล่นต่างๆเนี่ยมันแตกต่างสิ้นเชิงเลยครับ ไม่ว่าจะตอนที่อยู่ แอล เอ Clippers หรือจะอยู่กับ detroit Pistons ก็ตาม ประกอบกับทีม Brooklyn Nets เนี่ยมีปีศาจในการทำแต้มนะครับถึง
อืม
สาม คน ดังนั้นเนี่ยโอ้โหคู่คู่ต่อสู้ทีมตรงข้ามเนี่ยยังไงก็ต้องให้ความสนใจ สาม คนนี้ก่อนเบรกกริฟฟินนี่ค่อนข้างสบาย
ค่ะ
เกมของเขาจะง่ายขึ้นเกมบุกของเขาจะดีขึ้นแน่นอน การยิง สาม คะแนนในปัจจุบันตอนนี้คืออยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆสำหรับผู้เล่นตัวใหญ่ผู้เล่นตำแหน่ง สี่ power forward แบบนี้นะครับ และประกอบกับถ้าอย่างที่บอกมีมีปีศาจในการทำแต้ม สาม คนแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้การป้องกันใส่เบรกกริฟฟินค่อนข้างหลวม เขาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม คะแนนที่ดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับ detroit Pistons ด้วยซ้ำครับ และสิ่งที่แอดมินตูนพูดครับการที่เขาพักบอลได้
อืม
การที่เขาจ่ายบอลให้กับเพื่อนได้ นอกจากการยิง สาม คะแนนอย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะเห็นความหลากหลายนะครับ ถ้าสมมติว่าสตีฟเนชเนี่ยเขาสามารถขุดแผนมาใช้งานเบรกกริฟฟินได้จริง
อือฮึ
ๆ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุตินะฮะ มันอาจจะเป็นการกลับกัน ปกติเราจะเห็นแต่ผู้เล่นตัวใหญ่คอยไปสกรีนให้ผู้เล่นตัวเล็ก เราอาจจะเห็นไครีเออร์วิงเนี่ยหรือว่าจะเป็นโจแฮร์ริสเนี่ยมาสกรีนให้กับเบรกกริฟฟินก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า roll ออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยพื้นที่มีเบรกกริฟฟินสามารถยิงได้ จะยิงระยะกลางยิง
อืม
สาม คะแนนเขาสามารถทำได้ค่อนข้างโอเคมากๆ เพราะมันไม่ใช่การลุยเข้าไปโจมตีห่วง
ค่ะ
การยิงตอนนี้เบรกกริฟฟินทำได้ดี แต่ถ้าสมมุติว่า roll ไปแล้วมันติด เขาก็อาจจะหันไปมองว่าไครีเออร์วิงหรือโจแฮร์ริสว่างหรือเปล่า เขาก็สามารถดีดได้ เพราะว่าทักษะในการส่งบาสของเบรกกริฟฟินเนี่ยก็ถือว่ามีในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าแย่เลย เหล่านี้เนี่ยคือบางส่วนนะครับในการที่ได้เบรกกริฟฟินเข้ามาเสริมทีมครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันว่า มันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในการที่ทางสตีฟเนชหรือว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยเขาสามารถดึงพลังของเบรกกริฟฟินที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่เนี่ยพอร่างกายเขาเข้าที่มันอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ เราได้ฟังในส่วนที่ดีไปแล้วนะคะ
ครับ
และทีนี้ค่ะ ส่วนที่น่ากังวลล่ะคะสำหรับการเล่นแบบ Blake Griffin เนี่ยค่ะ
ยังไงก็ต้องมีแน่นอนครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยควรจะต้องกังวลของการเล่น Blake Griffin นั่นก็คือการเล่นเกมรับครับ เพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปนะครับ ในชุดยูนิฟอร์มที่ Blake Griffin อยู่กับ Detroit Pistons เนี่ยยี่สิบ
อือฮึ
เกมในฤดูกาลนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเวลาในการลงสนามทั้งหมดนะครับ หกร้อยยี่สิบหก นาที หกร้อยยี่สิบหก นาทีที่ว่าเนี่ย Blake Griffin บล็อกได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ และมันก็มีตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ยออกมาบอกให้พวกเราทราบครับว่าเวลาที่เวลาที่ Blake Griffin เนี่ยเขาทำการเล่นเกมรับประกบใส่คู่ต่อสู้ตรงข้ามเนี่ยในช่วง
อืม
ยี่สิบ เกมที่ผ่านมา หก หกร้อยยี่สิบหก นาทีเนี่ยผู้เล่นดังกล่าวเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการยิง field goal ดีขึ้นหมดเลยครับ นั่นหมายความว่าเขารู้เลยว่าสภาพร่างกายของ
ค่ะ
Blake Griffin เนี่ยเอาเขาไม่อยู่ เขาจะข้ามเข้าไป
อือฮึ
เขาจะยิงต่อหน้า เขาจะทำอะไรเนี่ย คือเขาไม่กลัว Blake Griffin กันแล้ว นี่คือสิ่งที่แบบมันน่าจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆของสตีฟเนชเป็นการบ้านที่เขาจะต้องทำเลยครับว่าถ้าสมมติว่าจะต้องเจอการเล่นเกมรับแบบนี้เนี่ยเขาจะช่วย Blake Griffin ยังไง จะเอาคนไหนเข้ามาเสริมมาช่วย double team เพราะว่าหลักๆในตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
Blake Griffin น่าจะมีประโยชน์ในการเล่นเกมบุกมากกว่าการเล่นเกมรับครับพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแฟนๆ
อืม
Brooklyn Nets อาจจะค่อนข้างกังวลนิดนึงครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยต้องการการเล่นเกมรับไม่ได้ต้องการเกมบุกอะไรแล้วเพราะว่าทีมของพวกเขามีผู้เล่นเกมบุกในเพียบ
อืม
แต่อยากจะให้เพื่อนๆมองแบบนี้ครับ
ค่ะ
การที่เขาได้ Blake Griffin มาลักษณะแบบนี้ buyout เสร็จมาเซ็น free agent สัญญาขั้นต่ำเนี่ยพวกเขาไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ
จริง
ไม่ได้เสียผู้เล่น ไม่ได้เสียสิทธิ์ draft ไม่ได้เสียอะไรเลย
ใช่ค่ะ คุ้มมากค่ะ
แบบนี้ภาษาจีนเขาเรียกมีแต่เจ้ากับเจียครับ หรือว่ามีแต่ได้ไม่มีเสียอะไรเลย จะได้มากได้น้อยแค่นั้นเอง เรามารอชมกัน แต่อย่างที่บอกนะครับว่า Brooklyn Nets เนี่ยยังมองหาการ trade อยู่ ไม่ได้มีการเติมทีมแค่นี้แน่นอน
อือฮึ
เดี๋ยวเรามารอรุ้นกัน ถ้ามีอะไรคืบหน้าเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบแน่นอนครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ตูนคิดว่า Brooklyn Nets อย่างไรก็ได้ค่ะเพราะว่าการที่เขาเอาตัว Blake Griffin มาเนี่ยถือว่าเป็นการตัดโอกาสทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่นเลยนะคะที่จะเอาตัว
อืมจริง
Blake Griffin ไปร่วมกับทีมค่ะจะเสริมส่วนไหนได้ดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรเนี่ยเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะและเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะพวกเราเนี่ยอยากจะฟังความเห็นของเพื่อนๆนะคะคุยกับเราที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะท้ายสุดนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์ด้วยค่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย ครับ กด sub ได้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ